รีดเป็นแค่ไรกล่อมเล็บลายกล่อมใจชาวทุ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเรื่องของศิลปินอินดี้รุ่นใหม่ ต้นข้าวสุปรียาค่ะ เรามีบทความพลังเสียงจากศิลปินอิสระต้นข้าวสุปรียาเป็นแหล่งข้อมูลหลักเลย
ครับผม
บทความนี้พาเราไปดูโลกของศิลปินลูกทุ่งคนหนึ่งที่แบบเลือกทางเดินของตัวเองนะคะ เอ่อภารกิจที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็คืออยากจะเข้าใจจริง ๆ ว่าคำว่าอิสระเนี่ยมันมีความหมายยังไงกันแน่ ลึกๆแล้วมันมากกว่าแค่ไม่มีค่ายใหญ่หรือเปล่าสำหรับศิลปินอย่างต้นข้าวในยุคนี้ โดยเฉพาะคำเปิดในบทความที่ว่า ในยุคที่ใครก็ร้องเพลงได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะร้องจากใจได้เหมือนกัน คำว่าร้องจากใจเนี่ยแหละค่ะ ที่เราจะมาลองคุยกันดูว่า มันคืออะไรในบริบทของเธอ
ครับ เป็นประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากครับ เพราะว่าการเกิดขึ้นของศิลปินอิสระเนี่ย โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆนะครับกำลังเรียกว่าเปลี่ยนภาพวงการเพลงไทยไปพอสมควรเลย โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะคุ้นเคยว่าต้องผูกกับค่ายใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ การที่ศิลปินรุ่นใหม่เลือกทางนี้เองกำหนดทิศทางเอง มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปในวงการ เรื่องของต้นข้าวจากบทความนี้ ก็น่าจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ
งั้นเราเริ่มตรงนี้เลยดีไหมคะ ที่คำว่าความเป็นอิสระที่บทความเขาเน้นมากๆ ต้นข้าวเขาให้นิยามไว้เอ่อคมเหมือนกันนะคะ บอกว่ามันคือสิทธิ์ที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องไม่มีสังกัดนะ แต่คือการได้เป็นตัวเองจริง ๆ บทความถึงกับบอกว่าสิ่งนี้มีค่ามากกว่าทองคำอีก ฟังดูแบบเป็นอุดมคติเหมือนกันนะคะ ในโลกยุคนี้
ใช่ครับ การให้ความสำคัญกับความเป็นตัวเองขนาดนี้เนี่ย มันก็น่าสนใจมากนะ ในยุคที่อะไรๆก็วัดกันที่ตัวเลข พวกยอดวิว ยอดสตรีมรายได้อะไรพวกนี้ ซึ่งมันมันก็สร้างแรงกดดันเยอะนะครับให้ศิลปิน
จริงค่ะ
การที่ศิลปินรุ่นใหม่คนหนึ่งกล้าเลือกแบบนี้ ให้คุณค่าสูงสุดกับการเป็นตัวเอง มันก็เหมือนประกาศจุดยืนที่ เอ่ออาจจะสวนกระแสหน่อยๆ แล้วมันก็อาจจะไปตรงใจผู้ฟังหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาความความจริงแท้ความไม่ปรุงแต่งในเพลงอยู่เหมือนกันนะครับ
นั่นสิคะ มันเหมือนกับว่าเอ่อผู้ฟังเองก็อาจจะเริ่มมองหาอะไรที่มันลึกซึ้งกว่าเพลงฮิตแล้วหรือเปล่า บทความเล่าเรื่องเส้นทางของเธอไว้ก็น่าสนใจค่ะ คือเริ่มแบบไม่มีแต้มต่ออะไรเลย ไม่มีค่ายใหญ่ ไม่มีสตูดิโอหรูๆ ไม่มีทีมงานครบวงจรอย่างที่เราคิดกัน สิ่งที่เธอมีคือบทความบอกว่าความเชื่อมั่นในเสียงตัวเอง กับเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเสียงเธอมีไว้ทำไม
ครับ ตรงนี้น่าคิดนะ การไม่มีทรัพยากรแบบค่ายใหญ่ ๆ เนี่ย มองมุมหนึ่งมันก็เป็นข้อจำกัดแหละ แต่อีกมุมหนึ่งมันอาจจะยิ่งทำให้ความเป็นตัวเองที่เธอยึดถือมัน มันยิ่งชัดขึ้นหรือเปล่า เพราะมันเหมือนบังคับให้ต้องพึ่งแก่นแท้ของตัวเองจริง ๆ ไม่มีอะไรมาห่อหุ้มเยอะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ บทความก็เน้นว่าเสียงเธอไม่ได้ทำมาเพื่อแข่งในตลาดหลักหรือปั่นยอดวิว แต่เหมือนจะสื่อสารความรู้สึกจริง ๆ ของคนธรรมดามากกว่า ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาจากการที่เธอยังเลือกเดินสายร้องเพลงตามงานเล็ก ๆ ในชุมชน อย่างงานวัด งานบุญ งานโรงเรียน ถึงแม้จะมีโอกาสไปเวทีใหญ่กว่านี้ก็ตาม เหตุผลที่บทความยกมาก็ง่าย ๆ แต่แต่ทรงพลังนะคะ คืออยากให้คนฟังได้ยิ้ม มันเห็นแรงขับเคลื่อนข้างในที่ต่างออกไปจริง ๆ
การตัดสินใจแบบนี้ในยุคที่ทุกอย่างมันดูแบบขับเคลื่อนด้วยเรื่องธุรกิจไปหมดเนี่ย มันก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่าสำหรับศิลปินบางคน คุณค่าจริง ๆ ของดนตรีมันอยู่ที่การเชื่อมต่อกับคน การสร้างความรู้สึกร่วมกันมากกว่าตัวเลข การที่ยังกลับไปหาผู้ฟังในพื้นที่ มันคือการรักษารากของตัวเอง แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ที่จริงใจกับคนที่สนับสนุนมาตั้งแต่แรก ซึ่งอันนี้ต้องใช้ความกล้า ความชัดเจนในตัวเองมากๆเลยนะครับ
แล้วการยืนหยัดแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าต้องทำคนเดียวด้วยนะคะ จุดนี้บทความก็พูดไว้น่าสนใจนำไปสู่ประเด็นถัดไปคือ อิสระไม่ใช่การอยู่คนเดียว ความเป็นอิสระของต้นข้าวเนี่ยไม่ได้แปลว่าโดดเดี่ยว แต่คืออิสระในการเลือกคนที่จะมาทำงานด้วย
ถูกต้องครับ บทความชี้ว่าเธอมีทีมงานเล็กๆ ที่แบบเข้าใจและเชื่อในสิ่งที่เธอเป็นจริง ๆ ทีมที่เปรียบเหมือนครอบครัวทางดนตรี ซึ่งน่าสนใจว่าทีมนี้ไม่ได้มองแค่ชื่อเสียง หรือผลประโยชน์ระยะสั้น แต่เขามองที่ความจริงใจที่ตรงกันกับตัวศิลปิน นี่ก็เป็นอีกมิติของคำว่าอิสระนะครับ คืออิสระในการสร้างระบบนิเวศการทำงานของตัวเอง เลือกคนที่คิดเหมือนกัน
การมีทีมแบบนี้มันน่าจะส่งผลกับเพลงด้วยใช่ไหมคะ บรรยากาศการทำงานคงต่างจากค่ายใหญ่ ๆ ที่มีแรงกดดันเยอะๆ
คิดเอง ทำเอง รับผิดชอบเอง พอมีทีมที่เชื่อในวิสัยทัศน์เดียวกัน การสร้างสรรค์มันก็อิสระเต็มที่ สะท้อนตัวตนได้จริง ไม่ต้องมาคอยประนีประนอมกับโจทย์การตลาด หรือความคาดหวังจากคนที่ไม่เข้าใจแก่นของศิลปิน ซึ่งบทความก็ยอมรับนะ ว่าทางนี้มันท้าทาย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จัดการเองหมด แต่ผลลัพธ์คือความภูมิใจในงานที่ออกมาจากตัวตนจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกปั้นแต่ง
แล้วบทความก็เชื่อมโยงไปถึงผู้ฟังได้ดีนะคะ บอกว่าพอผลงานมันสะท้อนตัวตนจริง ๆ ออกมาเนี่ย ผู้ฟังจะสัมผัสได้ทันทีว่า นี่คือเสียงจริง ไม่ใช่เสียงที่ถูกสั่งให้ร้อง มันคือความรู้สึกถึงกันได้โดยตรงผ่านความซื่อสัตย์ในเสียง ในเนื้อหา
ใช่ครับ ความรู้สึกจริงนี้แหละครับ ที่กลายเป็นเหมือนเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของศิลปินอิสระหลาย ๆ คนเลยในยุคนี้
ในโลกที่เต็มไปด้วยคอนเทนต์ที่สร้างมาอย่างดีเพื่อดึงดูดความสนใจเนี่ย ความเรียบง่าย ความจริงใจ มันกลับโดดเด่นขึ้นมาได้ มีพลังอย่างไม่น่าเชื่อ มันอาจจะเหมือนเป็นปฏิกิริยาต่อความรู้สึกปลอมที่เราอาจจะเจอบ่อยๆ ในสื่อกระแสหลักก็ได้นะครับ
ซึ่งพลังของความจริงแท้นี่เองค่ะ ที่พาเราไปสู่ประเด็นเรื่องผลกระทบ บทความอ้างถึงสื่อออนไลน์หลายที่นะคะ ที่เริ่มพูดถึงปรากฏการณ์ศิลปินอิสระวัยเด็กในวงการลูกทุ่ง ว่ากำลังเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลง จากเดิมที่ภาพจำอาจจะเป็นศิลปินต้องมีค่ายมีผู้ใหญ่คอยจัดการให้หมด แต่ตอนนี้น้องๆรุ่นใหม่อย่างต้นข้าวเนี่ยกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่า พวกเขาก็สร้างทาง สร้างผลกระทบได้ด้วยตัวเอง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงในวงการลูกทุ่งเลย การที่ศิลปินอายุน้อยๆ ยืนหยัดได้ด้วยแนวทางตัวเอง มันเหมือนทลายกำแพงความเชื่อเดิมๆว่าต้องพึ่งระบบใหญ่เท่านั้นถึงจะสำเร็จ แล้วคำพูดที่บทความยกมาว่า ความฝันไม่ต้องรออายุ และเสียงจริงไม่ต้องผ่านการปรับแต่ง อืม มันสรุปปรากฏการณ์นี้ได้ดีเลยครับ
แล้วอะไรล่ะคะ ที่ทำให้เสียงที่ไม่ต้องผ่านการปรับแต่งมากๆของเธอ มันสร้างผลกระทบได้จริงในตลาดที่แข่งกันดุเดือดขนาดนี้
บทความวิเคราะห์ไว้น่าสนใจครับว่า ความจริงแท้ ความเรียบง่ายในสไตล์ของต้นข้าว มันโดดเด่นขึ้นมาได้ ที่เน้นหวือหวา เทคนิคแพรวๆ ผู้ฟังเขาสัมผัสได้ถึงเสียงจริงที่ไม่ได้พยายามจะเป็นอะไรเกินตัวตน สไตล์ที่เรียบง่ายแต่จับใจ มันหยั่งรากลึกในขนบเพลงลูกทุ่งที่เน้นเล่าเรื่องสื่อสารความรู้สึกตรงๆ และที่สำคัญคือ ความซื่อสัตย์ต่อผู้ฟัง
ความซื่อสัตย์ต่อผู้ฟัง ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่ามันแสดงออกยังไง
ครับ บทความชี้เห็นการที่เธอยังคงเชื่อมต่อกับผู้ฟังในระดับชุมชน อย่างที่เราคุยกันตอนแรก แล้วก็ยังพูดถึงอิทธิพลที่เธอมีต่อเด็กๆ ในต่างจังหวัด ที่เห็นเธอเป็นแรงบันดาลใจอยากร้องเพลงตามในงานต่างๆ แต่มันคือการจุดประกายความฝัน สร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อไปในระดับพื้นที่จริง ๆ มันคือการแสดงความซื่อสัตย์ต่อรากเหง้า ต่อคนที่สนับสนุนเธอมา
บทความสรุปความซื่อสัตย์ในเสียงของต้นข้าวเป็น สาม อย่างชัดเจนมากค่ะ คือ หนึ่ง ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเอง สอง ซื่อสัตย์ต่อรากเหง้าดนตรี และ สาม ซื่อสัตย์ต่อผู้ฟัง เหมือนเป็นเสาหลักสามต้นเลยนะคะ ที่ค้ำความเป็นศิลปินของเธอไว้
การรักษาทั้ง สาม ด้านนี้ไว้ได้พร้อมกันเนี่ยถือว่าท้าทายมากนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเริ่มมีชื่อเสียง มีโอกาสทางธุรกิจเข้ามา มันต้องต้องหนักแน่น ต้องชัดเจนในคุณค่าที่ตัวเองยึดถือจริง ๆ ซึ่งสิ่งนี้เองที่บทความบอกว่ามันสร้างความแตกต่างและความเคารพจากผู้ฟังในระยะยาวได้
การเดินทางทั้งหมดเนี้ยมันก็วนกลับมาตอบคำถามสำคัญนะคะว่า จริง ๆ แล้วคุณค่าหลักที่ศิลปินอิสระอย่างต้นข้าวเขาตามหาคืออะไร บทความย้ำว่ามันไม่ใช่แค่เวทีหรือชื่อเสียงเงินทอง แต่คือโอกาสที่จะเป็นตัวเองนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด
ใช่ครับ และคำพูดปิดท้ายของเธอในบทความก็เหมือนสรุปหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย เธอบอกว่า ความอิสระไม่ใช่การอยู่คนเดียว แต่มันคือการได้อยู่กับตัวเอง โดยต้องโกหกหัวใจ คำพูดนี้ อืมทรงพลังมากนะครับ มันเชื่อมกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่เราคุยกันเรื่องการร้องจากใจได้พอดีเลย
มันเหมือนบอกว่าอิสรภาพจริง ๆ ไม่ใช่แค่การหลุดพ้นจากข้างนอก แต่คือการหลุดพ้นจากความจำเป็นที่ต้องเสแสร้งหรือต้องบิดเบือนตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับ หรือเพื่อให้สำเร็จในแบบที่คนอื่นเขาว่ากัน
ถูกต้องครับ การได้อยู่กับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องโกหกความรู้สึกตัวเอง นั่นคือแก่นแท้ของอิสรภาพที่ศิลปินคนนี้เลือก และเส้นทางของเธอที่บทความนำเสนอนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการเดินตามหลักการนี้ คือก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงจริงใจ ซึ่งมันสะท้อนออกมาในเสียงร้องของเธอ ที่บทความบรรยายว่าไม่หวือหวาแต่หนักแน่น ความหนักแน่นนี่แหละครับ คือพลังจริง ๆ ที่สัมผัสได้ และอาจจะเป็นสิ่งที่คนกำลังมองหามากขึ้นเรื่อย ๆ ในยุคนี้
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเรื่องราวของต้นข้าวสุปรียาที่บทความเล่ามาเนี่ย มันให้มุมมองที่ลึกซึ้งกับคำว่าศิลปินอิสระมากกว่าแค่เรื่องโครงสร้างการทำงานเลยนะคะ มันเป็นเรื่องของปรัชญาการใช้ชีวิต การทำงานศิลปะเลยนะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ มันเป็นเรื่องของจุดยืนและคุณค่าที่ศิลปินเลือกจะยึดถือ ซึ่งมันส่งผลต่อทุกอย่างเลย ตั้งแต่การสร้างงาน วิธีสื่อสารกับผู้ฟัง ไปจนถึงนิยามความสำเร็จของตัวเอง
สรุปแล้วจากการที่เราเจาะลึกเรื่องราวของต้นข้าวสุปรียาผ่านบทความนี้นะคะ เราก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นว่าความเป็นอิสระสำหรับศิลปินรุ่นใหม่ในมุมมองเนี้ยมันคือการยืนหยัดในความจริงแท้ การเป็นตัวเองให้สุด การมีอิสระที่จะเลือกสร้างครอบครัวทางดนตรีที่เข้าใจกันจริง ๆ และพลังของเสียงจริงที่ซื่อสัตย์ซึ่งมันสร้างผลกระทบ สร้างความหมายได้ในแบบของตัวเอง ถึงแม้จะไม่ได้เดินตามสู่สำเร็จของวงการเพลงหลักๆ ก็ตาม
ใช่ครับ เป็นเรื่องราวที่ให้แรงบันดาลใจแล้วก็สะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในวงการเพลงไทยจริง ๆ ครับ ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับ มีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในใจหลังจากคุยกัน คือเมื่อมีศิลปินจำนวนมากขึ้นเรื่อย ๆ ที่ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับความเป็นตัวเอง กับความจริงแท้ มากกว่าความดังหรือความสำเร็จแบบเดิมๆเนี่ย ปรากฏการณ์นี้มันจะส่งผลต่อวิธีที่ผู้ฟังโดยรวม เอ่อเชื่อมต่อและให้คุณค่ากับดนตรีในระยะยาวยังไงบ้าง หรือมองอีกมุมนะครับ ในยุคที่เทคโนโลยีทำให้ใครๆ ก็สร้างสรรค์งานได้ง่ายขึ้น เผยแพร่ได้ง่ายขึ้น การแข่งขันสูงขึ้นมาก เป็นไปได้ไหมว่า ความซื่อสัตย์ต่อแก่นแท้ของตัวเอง ต่อศิลปะที่ทำเนี่ย จะกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด ในการสร้างความแตกต่าง และวัดคุณค่าที่แท้จริงของงานศิลปะในใจผู้ฟัง มากกว่าแค่ยอดวิวหรือกระแสที่อาจจะมาแล้วก็ไป นี่เป็นคำถามที่เอ่อน่าสนใจให้ลองเก็บไปคิดกันต่อดูครับ
ปรุงรสให้แซ่บนัวใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดี